นานหรือยัง
ตั้งแต่ อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นใหม่ๆ
อ่า
เขาเรียกอะไรไม่รู้ ตั้งแต่ อยู่ บอสโจเนาะมาอายุ16 ปีน่ะมาร้องเพลงแล้วก็ติดตามมาตลอดเลย
สาวมาแล้วจ้า ลูกสาวไปเข้าห้องน้ำ
ติดตามลูกสาวมาตลอดเลยเนาะ
จ้ะ ตลอดเลย
วันนี้คุณแม่จะเป็นไงมาบุกเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย
มามีโคราชค่ะ
โอ้มอบหมี่โคราชให้น้อง
ยกให้ดูนะ โอ้ยมีโคราชถุงบางใหญ่เลยพอนาพอนา
โอ้มอบหมี่โคราชให้น้องนะครับ ผมมอบให้แม่หน่อย FC โคราชนะครับ
ค่ะ
โอเค
หน้าร้อนนี่เขาไปท่วงแสง
แสดงว่าต้องมีอะไรดีด้วยนะถึงมอบ
ว่าได้เลขค่ะ
มาอะไร
สั่ง
หวยลาวหวยไทย
<laughs> ได้เลขไว้แล้วโอเค วันนี้บุกเซอร์ไพรส์น้องอิงหน้าเวที
แค่นี้แหละสว่างที่สุดแล้วนะ
มอบหมี่โคราชเห็นน้องชอบกินส้มตำใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
อาหารโปรดอุ๋งอิ๋ง
ถึงว่าแล้วมอบหมี่โคราช
บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
ติดบ้านงาน
อยู่นี่นะโอ้ยรู้ว่าอยู่ไกล
เอออยู่นี่ติดบ้านงาน
อยู่แค่นี้เองคนแถวนี้เอง
โคราช
อืม
โคราชบ้านเองบ้าน หนองบัวไอ้เลยนะบัวเลยนะ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว
อันนี้บ้านหนองบัว ลูกชายบอกแม่ลูกสาวแกมาแล้ว
นะลูกสาวแกมาแล้วเหรอ
เพราะว่าดูตลอดไงไปไหนก็ดู
อืม
แต่อุ๋งอิ๋ง
เขาถามว่ามีเสื้อมาขายไหม มีแต่ oversize ใหญ่สุดเหรอ มีเสื้อมาขายแต่ oversize ใหญ่
ไหนน้องไหนเรียกน้องมาดูท่านคน
ยังไม่มา
เดี๋ยวน้องไปเข้าห้องน้ำอยู่
ท่านคนไม่เยอะ เดี๋ยวให้หมอนอิงถ่ายให้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็ว
คุณแม่ท่านนี้นะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยจะให้หมอนิงถ่ายให้ ให้แม่ยกไปแม่ให้หมอนิงถ่ายให้ เปิดกล้องไว้ให้หมอนิงถ่ายให้
เดี๋ยวก่อนไปหาหลวงปู่เสือก่อน เดี๋ยวไปหาหลวงปู่เสือก่อน
bye bye ลืมเขา ลืมเขา
ปู bye bye กับ bye bye นะปูนะลูก เอาหลวงปู่ฝากอันนี้ฝากให้ FC ใครที่มาใกล้หนูตอนนี้ได้โชคจากนี่ ไม่ใช่ตัวนี้นี่ของพ่อ ไม่อยากเราใกล้พี่แม่ อันนี้นี่อยู่ใน
เอาพันมาให้โชคเลย
นี่อยู่นี่ ระวังเหียนะลูก สาธุ หลวงปู่ฝากให้อุ๋งอิงมอบเหรียญให้
เอาพ่อแม่แม่
พ่อพ่อแม่แม่ที่มาหาตอนนี้ที่หลานถือลูกที่หลานถือลูกพี่น้อง ตามที่มีที่ได้
ไปนะครับรถออกครับรถออกครับ
ไปแล้ว
แจกแจกลูกก็ไปเดินเล่นกัน มา
ตูดเราแบบนี้ไม่ได้นะ หยิบ โอมเพียงเพียง
เพียงเพียง
มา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 
จับสูตรน้องเหรอ
พ่อหนึ่งโอเค
แม่บีน่ะจับ
ดีนะจับ
อ้าว อุ๋งอิงมอบของดีเข้าแถวแล้วครับเข้าแถวเข้าแถว
วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เสือนะครับ
ปู่เสือ
จากน้องเลยครับ
เอียงมีเสื้อมาไหม
หมอนิ่งแต่ถ่ายรูปให้แม่เลย
เดี๋ยวรับวัตถุมงคลก่อนนะครับไปถ่ายรูปนะครับ
ของหนูก็ยังไม่ได้นะพ่อยังไม่ได้นะ พ่อได้แต่ KFC เนี่ย
เอาของทำกับไป
ให้ป้าป๋าให้ป้าป๋า
ขอบคุณครับ
ยิงดูทุกคืนเลย
เดี๋ยวให้คุณมณิงถ่ายให้ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คืออะไร
เดี๋ยวเข้าคิวเลยครับ
แม่หน่อย เส้นมีโคราชเหรอคะ
เนี่ยคุณแม่ท่านนี้มอบหมี่โคราชครับ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ซีโคราช
แม่เอา
บังไหมครับบังไหม
โอ้มาหอดโคราชที่ลีป่ะเนี่ย นี่จะมาหอดโคราชที่ลีป่ะเนี่ย มีโคราช
มาเด้ออีพ่ออีแม่ อุ๋งอิงมาแหละ เป็นหลอกลาที่บอกอีพ่ออีแม่อุ๋งอิงมาแหละ
มาแล้วมาแล้ว
ยุคนี้ปีใหม่
ถ่ายรูปเขาแถวสักหน่อยดีว่าครับ ที่ได้เป็นระเบียบเลยเนาะ เขาแถวสักหน่อยดีว่าครับ มันจะได้เป็นระเบียบสักหน่อยเนาะ
นี่มองแม่ลูก
เขาแถวหน่อยนะครับ เขาแถวดีกว่ามั้งครับ
รวยรวย
เขาแถวเลยเขาแถว
ปีหลายก็นี้
ต่อแถวนี่เลยครับต่อแถวนี่เลย
มาแถวกันได้ครับ ปีบนโอ้
ซีมาเยอะ
นครราช
ซีมาเยอะ
นี่
เป็นซีครับ ซีวัดหนองบัว
กล้องแม่ล่ะ กล้องแม่ล่ะ
โคราชนะครับ โคราช
อ้าว
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วแกถ่ายให้แล้ว แกบอกไม่มีถ่ายได้ไงแกแอบถ่าย
เพราะนั่นน่ะนึกว่าจะบอกสิไปอยู่พุ่นเป็นเดือนเลย
อยู่กับนี่ลา โดน
FC น้อง
แล้วก็ต้องพาแม่เบียร์อันแนมผู้บ่าวแม่เบียร์แนมผู้บ่าว
อ่ะหนูหนูหนูนั่นน่ะ
เสียใจด้วยค่ะ
แต่ลูกเข้าแถวนะ เราอยากว่า
เมื่อกี้บอกจัดแถวเลยไง
เคยนะไปบ้าน
เอาแถวตรงไหน
ผมที่เนี่ยจะเป็นที่
ไป
เดี๋ยวผม ไม่ว่าที่เกียรติจะถึงได้เก็บบัตรไว้
น่ารักตรงนี้นะครับ
มันเฮงอะไรมันเฮงหนังมันก็เลย ได้ครับ
อันนี้อุ้งอิงใช่ไหมคะ
ต่างขึ้นมาได้
บ่ได้จังได๋เลยตะโกนมุมเนี่ย
ว่าให้ในเสือแขนยาวอยู่
อย่างนี้น้อยเนาะ
อันนั้นพี่ตุ้นให้ว่าไม่พอมอดให้
เอาไป ค่ะคุณสวย
มันเป็นตั้งแต่มือหนังแล้ว
ครับ FC มาคอย ถ่ายรูปน้องนะครับ เยอะแยะเลยนะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม